คุณเคยสงสัยไหมครับว่า อะไรคือความแตกต่างที่แท้จริง ระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก กับคนที่ทำงานหนักแทบตาย แต่กลับอยู่ที่เดิม หลายคนมักจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของโชค บางคนบอกว่าเป็นเพราะพรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่เกิด แต่ผลการวิจัยทางจิตวิทยาตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา บอกความจริงอีกด้านกับเราครับว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงส่วนประกอบเล็กน้อยเท่านั้น ความลับที่แท้จริง ซ่อนอยู่ในซอฟต์แวร์ของสมองที่เราเรียกมันว่า mindset ครับ วันนี้เราจะไปเจาะลึกจิตวิทยาเบื้องหลังความสำเร็จ ที่คุณสามารถเริ่มเปลี่ยนได้ตั้งแต่วินาทีนี้ เพื่อปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณครับ หัวใจสำคัญเรื่องแรกที่เราต้องทำความเข้าใจคือ รากฐานของความสำเร็จที่เรียกว่า growth mindset ครับ ดรแคโรล ดเวก นักจิตวิทยาชื่อดังจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ได้ค้นพบว่ามนุษย์เรามีวิธีคิดหลักๆ อยู่สองแบบ แบบแรกคือ fixed mindset หรือความเชื่อว่าความฉลาดและความสามารถเป็นเรื่องตายตัว เปลี่ยนแปลงไม่ได้ คนกลุ่มนี้เวลาเจออุปสรรค มักจะคิดว่าฉันทำไม่ได้หรอก หรือฉันคงไม่เก่งเรื่องนี้ ซึ่งความคิดแบบนี้แหละครับ คือกรงขังที่มองไม่เห็น ในทางกลับกัน คนที่ประสบความสำเร็จมักจะมี mindset แบบที่สอง คือ growth mindset พวกเขาเชื่อว่าสมองเปรียบเสมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งใช้งานยิ่งแข็งแกร่ง ทุกทักษะสามารถสร้างขึ้นได้ผ่านการฝึกฝน และคำวิเศษที่พวกเขาใช้เสมอไม่ใช่คำว่าทำไม่ได้ แต่คือคำว่ายังทำไม่ได้ครับ แค่เติมคำว่ายังลงไป วงจรในสมองจะเปลี่ยนจากความล้มเหลวให้กลายเป็นโอกาสในการเรียนรู้ทันที แต่แค่ mindset อย่างเดียวยังไม่พอครับ สิ่งที่จะพาคุณไปถึงเส้นชัยได้จริง ๆ คือสิ่งที่เรียกว่า grit หรือความทรหด เคยสังเกตไหมครับ ว่าบางคนที่ฉลาดมากๆ กลับไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร นั่นเป็นเพราะความสำเร็จไม่ใช่การวิ่งระยะสั้น แต่มันคือการวิ่งมาราธอน แองเจล่า ดักเวิร์ธ ผู้เขียนหนังสือเรื่อง Grit ค้นพบว่า ไอ คิว ไม่ใช่ตัวพยากรณ์ความสำเร็จที่แม่นยำที่สุด แต่ตัวแปรที่สำคัญกว่าคือความหลงใหล บวกกับความเพียรพยายามครับ จิตวิทยาของความทรหด คือการล้มแล้วลุกให้เร็วกว่าครั้งที่ล้ม มันคือความสามารถในการก้าวต่อไป แม้ในวันที่คุณรู้สึกแย่ที่สุด สมองส่วนหน้าของเราจะแข็งแรงขึ้นทุกครั้งที่เราบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่ยาก และนั่นคือจุดที่ผู้ชนะถูกสร้างขึ้นครับ และเมื่อคุณมีความทรหดแล้ว คุณจะเข้าสู่สภาวะขั้นสุดยอดที่เรียกว่า flow state คุณเคยทำงานอะไรบางอย่างจนลืมวันลืมคืนไหมครับ รู้ตัวอีกทีเวลาก็ผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้ว นักจิตวิทยาเรียกสภาวะนี้ว่า flow state หรือสภาวะลื่นไหล นี่คือจุดที่ประสิทธิภาพของมนุษย์พุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดครับ มันเกิดขึ้นเมื่อความท้าทายของงาน พอดีกับทักษะที่เรามี การเข้าสู่ flow ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเกิดจากการตัดสิ่งรบกวน มีสมาธิจดจ่อ และมีเป้าหมายที่ชัดเจน นี่คืออาวุธลับที่นักกีฬาโอลิมปิก ศิลปินระดับโลก และ ซี อี โอ ใช้เพื่อสร้างผลงานระดับ masterpiece ถ้าคุณสามารถฝึกตัวเองให้เข้าสู่สภาวะ flow ได้บ่อยๆ การทำงานจะไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไปครับ แต่จะกลายเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกมีพลังที่สุดครับ สุดท้ายนี้ ความสำเร็จไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่มันคือวิถีชีวิตครับ ลองถามตัวเองดูนะครับ ว่าวันนี้คุณคุยกับตัวเองด้วย fixed mindset หรือ growth mindset เวลาเจอปัญหาคุณยอมแพ้ หรือคุณใช้ grit ในการก้าวข้ามมัน และในแต่ละวันคุณได้พาตัวเองเข้าไปอยู่ในสภาวะ flow บ้างหรือเปล่า ความสำเร็จสร้างได้ และมันเริ่มที่วิธีคิดของคุณเองครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาจิตวิทยาพัฒนาตนเองแบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่คุณจะได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการพัฒนาตนเองทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ